สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhyChannel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ reaction น้องวง BUS because of you I shine จริงๆ ถ้าเกิดว่าแบบอารันอารันพูดอารันพูดว่า seven eight nine because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
โอเค แต่จำไม่ได้อะต้องรอก่อนนะทุกคนสักพัก
ให้เพื่อนไปซ้อมก่อนนะ
เออไปซ้อม
วันนี้กลับมากับ
ขอไปซ้อมก่อน
React น้องๆ BUS อีกแล้วนะครับผม
จริงทุกคนยังถามเข้ามาอย่างอุ่นหนาฝาคั่งว่าเมื่อไหร่เราจะกลับมาทำน้องอีก
นั่นแหละมาแล้วนะคะและเลยคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่น้องปล่อยมาช่วงคริสต์มาสนะคะ
ใช่
ย้อนกลับไปช่วงคริสต์มาส
นิดหน่อย
นะคะนิดหน่อยนะคะ
อืม
เหมือนไปเป็นคริสต์มาสครั้งแรกของ BUS แล้วก็มาชวนกันแต่งหน้าเค้กต่างๆนะคะ
เออ
รู้สึกว่าน่ารักนะคะเหมาะกับเทศกาลดีแบบว่าแบบว่าลำลึกถึงคริสต์มาสที่ผ่านมา
เพิ่งผ่าน
เพิ่งผ่านมาไม่นานก็เลยมามาชวนเพื่อนๆทำนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน่ารักแค่ไหนกับคริสต์มาสครั้งแรกนะครับผม แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับก็ฝาก membership WatchWhy ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้าและมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้นะครับผม
ครับ
แต่ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
Seven, eight, nine.
นี่
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
ใส่ใส่หูกันน่ารักมาก
ครับที่พวกเราได้ฐานะวง BUS นะครับจะมาทำกิจกรรมคริสต์มาสและด้วยบรรยากาศอบอุ่นอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาทำการแต่งหน้าเค้กครับแห่แต่งหน้าคัพเค้ก
แต่งหน้าเค้กครับ
แต่งหน้าให้ใครก็แต่งหน้าคัพเค้กให้ใครก็ไปดูกันเลยครับผม
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจับฉลากหาคนที่ทำคัพเค้กให้กับผมเป็นคนแรก เริ่มเลยแล้วกัน
น้องเล็กเหมือนน้องชาย
เออ
คล้ายๆนะ
พี่มา
พี่มาคริส
อย่างนี้แล้วกันสติ๊กเกอร์น่ารัก
อุ้ย
เฮ้ย
คุณพ่อ
พี่ได้
เค พี
ไทยแลนด์
นี่กันผมบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนนะฮะไม่รู้เขาได้กินไหมนะฮะแต่ผมพาเขาไปกินก่อนว่าเขากินไหมเอาไปไหนดี
อุ้ยพี่ว่าสุข
อะไรมันขนาดนั้นอะ
ตามเรียกว่าเห็นเห็นอันแรกอ่านี่เอาผิดด้าน
ว้ายน้องเล็กกับพี่ใหญ่
นี่แล้วกันดูทรง
ใครอะ
ได้ฮาร์ดครับ
อุ้ย
ฮัตจึ
อุ้ยน่ารักจัง
พี่ไทย
อุ้ยมาสั่ง
โอ้โห
ใครครับ พี่
พี่มาสู้
เขาสือมีเดีย
น้อง
เอ๊
โอ้ยพุทธชัยครับ
จิน
โอ้ยจิน
คิม
เพื่อนรัก
พี่ฮะ
ครับคนที่ต้องแต่งให้ก็คือจากทีม
จังที
คือเบอร์มีความเชื่อว่าขวาร้ายซ้ายดีนะครับแสดงว่าเราก็จะเลือกขวาเพราะว่าขวาร้ายซ้ายดีแต่อันนี้เว้ยไม่ดูเลยให้กล้องดูก่อน
พุทธชัย
อ๋อนี่คุณชัยนะครับ
สวัสดีครับมาคนสุดท้ายนะครับ
ก็เลยเปิดดิ
เปอร์
เออลูก
เออนะ
ลูกลูก
เขาจะแต่งหน้าเค้กครั้งแรก
สตาร์น่ารัก
โอ้ย
แล้วอุปกรณ์แต่งคือน่ารักมาก
อะไรก็กินได้หมดเลย
ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาทำคัพเค้กของพวกเราแล้วนะครับใช่ครับทุกคนพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วผมบอกไปผมดูมาได้เชฟแบบเยอะมากเยอะมากเยอะมากแบบเป็นเลย
แน่นอนเรามีเวลาในการแต่งหน้าครับ
สามนาที
โอ้
แป๊บเดียวเองนะ
แป๊บเดียวถ้าพร้อมแล้วก็
ไปด้วยกันเลย
ไปเริ่มไปโอ้ my god ไปเลยออก
วุ่นวายมากครับวุ่นวาย kitchen มากครับ
น่าจะก่อนทำเป็น
อุ้ยคิดถึง WatchWhy นี่นะห้องเครื่อง
original ดีที่สุด
เคฟเค้กดีกว่าเลย
กูดีแล้วนี่กูยังไงอ่ะมีเวลาสามนาทีก็พูดเลยพูด
คุณเปอร์เขาได้คุณภูนี่
ใช่
อยู่ใกล้กันเลย
ผมไม่สนว่าเขาจะชอบสีอะไรผมทำที่ตัวเอง
เออนู่นเขาใส่เสื้อสีแดงนะอ่ะ
ผมจะมาเล่าว่าที่ผมทำสีเขียวเพราะว่าคนนี้ใส่เสื้อสีเขียวมา
ผมเองนะจริงๆก็จับไปผมเชื่อผม
ต้องรอดูนะครับ
เออ ตั้งใจมาก
จะรู้ตัวกี่โมงเราอยู่ข้างกันไม่ได้สังเกตตัวเองเลยนะว่าตัวเองใส่เสื้อสีอะไร
เป็นไม่ไหวเป็นไม่ไหว
ได้ได้เราเราเราได้แล้ว
ผมมองนี่มันได้แบบผมแบบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันมันไม่มันไม่เป็นแบบสวยๆแบบแบบกลมๆทำไงทำไงทำไงพี่ดูผมทำไงสอนหน่อยได้
นี่ไทยของเราก่อนนี่ไงล่ะ
นี่อะไรอ่ะพี่รันนี่แบบเป็นเม็ดอ่ะ
เอ้ย แล้วแต่งให้โดนกินบ้าง
มีแต่ครีมนะของโดนนะ
ใช่
คือตั้งใจกัน
เข้าสู่บทพระจันทร์
จินวุกตั้งใจมากเลยครับ
อยากอยากให้พี่จิวมาแต่งหน้าคัพเค้กให้บ้าง
หูดับตั้งใจมากเลยครับ
ต้องรีบนะต้องรีบ
ศิลปะเกซีนะไม่อยากโม้
เฮ้ยผมเน้นอร่อยครับไม่เน้นสวยงาม
หม่ำเข้าไปแล้ว
รู้สึกว่าผมน่าจะโอเคนะกินได้
แล้วเห็นใจกินแล้ว
น้ำตา
เฮ้ยอร่อย
ใส่เยอะใส่เยอะเพื่อนไม่ได้กินแล้วอย่างเงี้ยอร่อยไหมเรียนอร่อยอร่อยอร่อยจ้ะอยากกินด้วยอยากกินด้วยเลย
มาผมถึงข้าวสุดท้ายแล้ว
อุ้ย
โอ้โห
แบบว่า
วาเลปี้
จัดหนักจัดเต็มมาก
แม่ต้องคนทำแม่
เฮ้ยน่ารัก มีลูกโป่งนะ
สูงมากอะไรสูงมากอ่ะ
ไม่ใช่
ลูกตาเหรอลืมลืมลูกตาลูกตา
เฮ้ยเอาพ่อดิขอเด้อขอเด้อขอเด้อ
ครับตอนนี้ก็พวกเราทำคัพเค้กสี่ชิ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผมเริ่มเริ่มจาก base ขนมปังเป็นขนมปังทำจากแป้งนะครับแล้วก็ไล่ช็อกโกแลตแล้วก็มีเขาเรียกว่านะเออวิปครีมวิปครีมข้างบนเป็น
เอาเอาเอาที่แต่งมา
วิปครีมสีแดงสีเหลืองสีเขียวก็คือมีแค่สีสามสีผมเลยใช้แค่สามอันแล้วก็มีเขาเรียกอะไรเครื่องแบบน้อง
มีลูกตาด้วยนะ
ใส่ใส่เอาเอาเป็นว่าคือเจออะไรใส่หมดอะไม่ไม่มีละครสวยงามแล้วก็เพิ่มแค่ลูกโป่งให้มันสวยงามแค่นั้นแหละ
ของผมเป็นเน้นทุกอย่างเข้าไปอยู่ตรงนี้ให้ได้แล้วก็เน้นสูงไว้ก่อนแล้วใครทำสุก
เอาจริงว่าตอนนี้เหมือนเราคู่กันแล้วคู่กัน
อ่าเอเอเป็นไงลูก
เอ้ยเป็นไงลูก
น่ารัก
ข้างล่างสีแดงแล้วก็
โอ้ย
โอ้ยน่ารัก
น้อยใจนะถึงน้อยใจนะ
เนี่ยชอบสีเหลือง
เป็นไง
อะไรอะไรทำอะไร
พี่ร้านพี่ร้าน
ครับของผมเป็น feel minimal ครับผมแล้วก็
โอ้ยน่ารัก
โอ้ยน่ารักอะ
มันแบบเออสมมาตรกัน แล้วก็แบบผมพยายามใส่ดาวไว้ตรงกลางจะได้เหมือนแบบเป็น feel ต้นคริสต์มาสสีเหลือง
ของข้าวมาของเรา
เราจะเน้นมั่วเอาแล้วคิดว่าคิดว่าคู่ที่ให้เนี่ยคนที่ทำให้เนี่ยเขาจะชอบไหม
เราว่าเราให้ใครอ่ะทุกคนก็ชอบหมด
อืม
เพราะว่ามันแบบมัน balance มันสวยงาม
ผมบอกเลยว่าเขาชอบมากแน่
แน่นอน
เห็นปุ๊บเอายัดปากเลย
แล้วก็เอานี่ออกก่อนนะมันกินไม่ได้
เอาคือผมไม่มีอะไรมากครับ
โอ้ยน่ารักจังเลย
ใส่ครีมให้ดูเยอะๆใส่
น้องกวางเหรอนั่นน่ะ
กินก็ใส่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 จะได้อร่อยอร่อย
แล้วก็ส่วนผมมีครับของผมก็เอ่อเรียกได้ว่าทำเป็นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ครับเป็นครีมซอสอันหนึ่งแล้วเนื้อข้างในแล้วก็โปะ
โอ้ยน่ารัก
ที่เหลือก็ทำเป็น
น้องมีป้ายตกแต่ง
ของผมนี่ทำสไตล์เขาเรียกว่าอะไร มีความวินเทจวินเทจหน่อยครับแต่ว่าอาจจะไม่เป๊ะมาก อาจจะไม่ modern มาก แต่เขาเรียกว่าวินเทจวินเทจ
อันนี้ลอกอันนู้นมาด้วยเหมือนเป๊ะเลยนะ
ไม่ได้ลอกครับแต่ว่านี่
เล็บเล็บ
ก็เป็นสไตล์วินเทจ
อ๋อ
เฮ้ยก็ดูดีเหมือนกันนะ
เป็นหน้า เป็นหน้าแล้วก็มีจมูกเป็นซานตาคลอสแล้วก็มีโมกอเป็นหมวกนะแต่ผมเติมปากแล้วก็เติมคิ้วเหมือนเดิม
เติมคิ้ว
ที่ใส่สีแดงเพราะว่าคนที่ผมทำใส่เสื้อสีแดงอ่า
ดูนะของผมเป็นมินิมอลครับผมไม่ได้ทำอะไร
มันดูไม่มีนูนออกมาเลยอะพี่มาสุลูก
ที่ผมทำที่ผมแบบโรยออกมาเนี่ยมันมาจากความรู้สึก
เออ
ของฮาร์ดก็เน้นสิ่งที่อยากกินไว้ก่อนอะไรน่ากินเราแปะไปหมดเราเชื่อว่าถ้ามันน่ากินเดี๋ยวมันจะดูดีใช่
ของฮาร์ดโรยของฮาร์ดแบบเป็น
เฮ้ยน่ารักจัง
สีเขียวกับสีแดง
น้องหมิง
แล้วก็มีดาวข้างบนนี่
ส
ที่สั่งเยอะเลย
เออแต่งหน้าให้มีลิปสติกมีตา
คนนี้ตั้งใจทำที่สุดในโลก
ไม่รู้
มันน่ารัก
face face หน้าคนป่ะ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเอาออกมาให้เพื่อนๆกินกันเลยนะครับ ว่าเขาจะชอบกันหรือเปล่านะครับ ไปดีกว่า
โอเคครับทุกคนตอนนี้คัพเค้กทั้งสิบสองอันก็ได้มาอยู่บนโต๊ะแล้วนะครับเราขอเริ่มการมอบคัพเค้กให้เพื่อนก่อน
ให้คำใบ้ให้คำใบ้
ขอขอให้ทุกคนลองเดากับคะแนนของเรา
พี่อรันพี่อรันต้องมีการวางแผนใหม่
เออ
ดูนี้นะ
อันนี้ผมได้ไหม
วันจ่ายนี่อันนี้เฮ้ยอันเดียวเหรอเฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ
อันนี้ไม่ก็อันนี้อ่าพี่ขอขอได้เลยอันนี้ครับ
อ๋อ
อ่ะพี่อรันใบ้
อันนี้นะฮะผมตั้งใจทำไว้เพื่อเราสามารถไปสามารถให้ใครก็ได้ในบัสผมตั้งใจทำให้แบบสมมาตรทั้งสองข้างนะครับแต่ว่าผมมีคนหนึ่งที่เขาอยากให้เฮ้ย
อยากให้เขาอยากให้เขาอยากให้เขา
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่อยากให้เขา
อ้าว
ใช่ใช่
แต่ที่คุณใส่สีเขียวมาแล้ว
ก็ไม่ใช่จริงๆผมเป็นคนชอบสีเขียวตั้งแต่ตั้งแต่อยู่แพนเทอร์ตั้งแต่อยู่แพนเทอร์แล้วแต่ว่าจริงๆไอตั้งใจทำให้แบบตรงกลางอ่ะเป็นต้นคริสต์มาสใช่ป่ะแต่ตอนนั้นอ่ะสีเขียวมันแบบหลุดไปอยู่ที่ใครไม่รู้ไอก็ต้องใช้สีแดงแต่ว่าก็เลยแบบพยายาม add สีเขียวให้มีสองอัน
โอ้ยน่ารัก
นี่เลย
ใหญ่มาก
ผมพูดจริงผมพูดจริงเฮ้ยน้ำตาขึ้นอ่ะ
ชื่อตั้งชื่อว่านี่คือคัพเค้กลาวา
อุ้ยมันไหลแล้ว
ไม่ไม่ลาวาหรอก
ผมว่ากินไปหมดขึ้นเลยเนี่ย
คอนคอนเซ็ปต์คือใส่ทุกอย่างที่อยู่ในโต๊ะโรยไปเลย
จริงครับ
พี่ฮาร์ดป่ะนะ
ไปเลยไปไปนี่ไป
ไปเนี่ยพี่ตรงนี้เขาชอบสีชมพูมาก
อ้าวเน็ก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 
ชอบใส่สีชมพูมาก
เราฮาร์ดเราว่าฮาร์ดเราฮาร์ด
ฮาร์ด
พี่เฉลยทำไมเล่า
เอ้าเอ้ย
ไม่เคยรู้ว่าอาร์ตชอบสีชมพูก็เลยใส่
เออ
ไม่แต่เอง
เอาให้เลือกชอบไปเลย
คืออ่ะเล่าก่อนคือตอนแรกพอมันมีวางเรียงใช่ไหมเรียนเข้ามาปุ๊บชี้ก่อนเลยอันเนี้ยไม่อยากกิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ กินได้กินได้กินได้
ครับครับกินน้ำตามเยอะ
ตั้งใจทำมากเลย
มาตีบาโก้เนี่ย
รักลูกยังไงฮะ
ไม่ต้องใช้ช้อน
กินได้อยู่
เยอะมาก
เดี๋ยวเรากินกัน
อ่านิ้วโป่งนิ้วโป่ง
คนคนที่ผมได้ผมบอกเลยว่าผมเคยพูดว่าผมเป็นเมนเขา
โอ้ย
คุณเจ
อ่ะ
ยง
ใครใครใครบ้างใครบ้าง
เปอร์เปอร์เปอร์
คนเนี้ยคือผมชอบชื่อจริงเขามากอ่ารู้แล้ว
เอ
รู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ย
จากพี่ครับ
เออ
นึกว่านึกว่าไข่คน
อ้าว
นี่นี่เหมือนไข่คนเลยครับผมของผมก็ของผมก็อันนี้ครับอันนี้ครับไข่คนเหมือนกัน
มันจัง
คนที่ผมจะให้เขาเป็นคนเราเราต้องใช้ instinct เขา instinct เรา
คุณพีมเหรอ
ใส่ไปก่อนครับ
ผมว่าผมรู้
ผมก็เดาเราว่าผมรู้เลยตอนผมเห็นเค้กนี่ทำไมเค้กมันรู้แห้งวะ
เสื้อเอเอน่ารักจังเลยอ่ะ
รู้กันหมดแล้วรู้กันหมดแล้ว
มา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 
ใช่ครับมันเนี่ยเหมือนกันนะก็
รักนี่เลย
อันนี้อันนี้เพราะว่าขี้เกียจอะเราทำนิดเดียว
แต่เราใช่ด้วยนะ
รู้รู้
รู้สึกว่าอันเนี้ยรู้สึกว่าอันนี้
อันนี้อ่ะพี่มันทำสวยขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมทายถูกอ่ะ
นี่ไงทายถูกไหมว่าขอแล้วขี้เกียจทำด้วยกัน
ขี้เกียจ
ไม่ผมเป็นขี้เกียจฮะเค้กก้อนนี้ผมทำมาด้วยพอทำอยากกินจริงเนี่ยความรู้สึกผมมันบอกว่าควรทำแค่นี้พอเพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวคนที่กินไปจะอิ่มเกินหรือว่าอะไรอย่างนี้จริงมันบอกว่า
มี instinct แปลว่าอะไร instinct
ผมไม่ยอมเขาเป็นคนที่มีการวางแผนอย่างดีเขาเขาเขาดูชอบวางแผนแล้วผมเลยทำเค้กแบบที่ไม่ค่อยวางแผนให้เขากินนะนี่ของใคร
พี่เด็ก
มีคนเดียวอ่ะ
เด็ก
ไม่เดียวไม่แน่
ไทยไทย
อะไรอะไรพี่ไทย
เนี่ย
เอาที่นี่ให้อะไรนะพี่คนโต
มักโลกวะ
ยอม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 มักโลกให้ยอมนะ
พยอง
นี่เราผมจะได้เพิ่ม instinct ในตัวซะหน่อย
ใช่ครับก็
น่ารัก
ขอบคุณมากครับ
ให้พี่หลังจิ้มเค้กป่ะ
ผมขอลองไปหลังสุดเลยอันนี้เดี๋ยวเวลาสุดใช่ไหมได้
กล้องไหนนี้อ่ะ
ผมผมชอบ ผมชอบอันนี้
ไปไป
นี่ทำไมทำไมวิปครีมมันดูเรียบกันรู้สึกอยู่แบบไปฉาบวิปครีมอ่ะมันมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นทะเลสีแดงอ่ะ
จะไม่แนว street
Street
ผมไม่เอาแบบว่าว่าหน้า
ไปแล้วไปแล้ว
มิสกี้
ที่ถามว่าหน้าเหมือนผมยังไง
หน้าแดงไม่เหมือนเลยของผมไม่สวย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 นี่อันนี้เน้นเม็ดเยอะนะเยอะมาก
จริงๆตอนแรกมีลิปสติกตรงปากตรงนี้แต่ว่าพอดีเหมือนเอียงไปทับแล้วและอันนี้คือแบบจมูกอันนี้คือปาก
หน้าคอนเทนต์เหมือนกับคนที่จะให้ป่ะไม่เหมือนนะคนที่จะให้เรา
ตามองอีกเมื่อกี้
คุณทีมเก่ง
เร็วจัง
ส่งเลยแล้วเหรอตอนที่
อ่าเอไปลูกชาย
ลูกชายพี่ไทยมีเอเป็นลูกชายไปแล้ว ก็เหมือนเอนะน่ารัก
เอชอบไหมเอชอบไหมเอชอบไหม
ชอบชอบ
อ่า น่ารักอ่ะ
เย้มีนี้คนเดียวเหรอ เอ้าเร็วเร็ว
อ๋อ
ไม่อยู่แถวนี้ตัวเอตัวอะไร
ไม่ไม่คือคือจะบอกว่าในด้านนี้คือโชคดีมาก
เพราะว่า
เพราะว่าเพราะตั้งใจทำมาก
เฮ้ย
ตั้งใจได้มากแต่ว่าเสียดายที่ไม่ได้
เอาเอาเอา
ตอนทำอยู่อ่ะคือคนที่คนที่คนที่อยากคนที่ได้บอกว่าชอบสีเหลือง
พี่ไทย
เอ้ยไทยเลยลูก
ทำมากันเลย ไม่ก็คนพูดผมว่าคุณเรื่องนะ
เอา
รู้เลยของพี่ไทยอะไร
อะไร
อันนี้ตัว
ไม่ใช่อันนี้ผมไม่มีทางอันนี้
ป้าป้ารู้อะ
ในบาร์ที่เขาทำแบบเยอะอย่างเงี้ยคือไทยกับคุณ
ไม่ผมบอกเลยนะว่าคัพเค้กเนี่ยมันคือภายนอกดูมีแต่ข้างในอร่อยไง
เข้า character
ไทยเน่
ไม่ไม่ไม่เอาเป็นว่าไทยดีกว่า
คนนี้คนนี้
อยากอยากเจอกล้องว่าไข่เควี
ที่มา
ยังไม่ต้องพูดเลย
ว่าถ่ายคิววีถ้าทำหน้าอย่างนี้
จริงๆมีนี่คนนึง
เป็นไง
จำใครได้เออไม่มีคนนึงคนให้กี่ครับ
เฮ้ย
ได้เลย
น่ารักอ่ะ
แต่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 ว่าถือว่าแบบโอเคอยู่เพราะว่าชอบชอบกินครีมเลย
ชอบกินครีมเยอะ
ผมบีบไปครึ่งครึ่งในถุงอ่ะ
โอเคเค้กต่อไปของผมคืออันนี้
เฮ้ย
ก็ตอนทำก็ไม่ได้คิดว่าเหมือนกันเพราะว่าเขาให้เวลามาแค่สามนาทีซึ่งไม่ได้อยากทำสวยขนาดนั้นส่วนคนนี้ได้อันนี้เป็นใบ้ว่าเป็นพี่หมา
ไม่
ทำไมรู้เลย
ตอนแรกจะไปว่า
ตอนแรกจะว่าแบบน้องตัวเล็ก
อ๋อ ตามโตตามโต
แต่ผมกินนาทีอะไรบ้างก็ก็แค่ใส่
<laughs> น่ารัก เงี้ น่ารักสิว
อันนี้ผมมามาให้อาแทนเป็นแบบ
บอกแบ็ค
มีดวงดาว
ดาวข้างบนแล้วก็อันนี้ ซานต้าหมี
อ่า ส่วนมาก
คนที่มาจะให้ก็คือใต้ของใต้ของใต้คือเขาชอบใจและแดงมาก
ทำคะแนนทำคะแนนครูครูครับทำคะแนน
ขอบคุณครับที่มาที่ให้ปีศาจที่ดีนะครับ ตามไปปรับใช้ดีประจำวัน
ผมบอกเอง
น่ารัก
โอเคครับคุณเดชาวัฒน์ครับสุดท้าย
เหลือใครอ่ะเหลือใคร
เหลือแค่เหลือแค่คนเดียวแล้วครับ
เอาดิ
เฮ้ย แกไม่รู้
เก่งไม่รู้
เขาใส่ตัวสีเขียวจังจังจัง
ผม
โยงเข้ามา ตรงนั้นก็คือ ผมว่าที่ทำให้ เออคือเอาผมให้
จบไม่พูดแหละ
อยากจะพูดอะไรไม่ออก รู้สึกไงกับเกมเนี่ย
เป็นแฟนดีดีครับอยู่ข้างก็เห็นที่การเติบโต
เห็นมีหน้าตาเขากินน่ารัก
น่ารักอ่ะ
เริ่มกิน
เดี๋ยวเราให้เดินกินคัพเค้กบ้าง
นี่เคยทำแล้วแบบไม่อร่อย <laughs> แบบแป้งมันแห้งอ่ะแบบทำเองแล้วไม่ไหวซื้อกินเถอะ
เจอเครปเค้ก
เออ
หวานหวาน แห้งยิ่งกว่า
ทะเลทราย
ร้องไห้ต้องยอม
น่ารักอ่ะ
เนื้อเค้กเราสาบมากอ่ะ
เนาะเคฟเราอ่ะครีมด้วยเราซื้อซื้อนม
กินของเพื่อนได้ไหม
ไม่ได้ผมกินคำเดียวบูลลี่
ผมอยากจะขอให้เทศกาลคริสต์มาสนี้แฟนๆทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็อยากได้ของขวัญอะไรก็ขอให้ได้สมหวังที่อยากได้นะครับแล้วก็ผมหวังว่าพวกเราทั้งสองคนจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่
โอ้ย
และสุดท้ายนี้ Merry Christmas
Merry Christmas ค่ะ อุ้ยน่ารักจังมีหิมะโปรยด้วย
เฮ้ยเธอจบแล้วน่ารักเป็นคอนเทนต์ ที่เขาตั้งใจทำมาแบบเพื่อมาฉลองคริสต์มาสกับแฟนคลับเนาะก็คือ จับ สลากการแต่งคัพเค้กให้เพื่อน
ใช่ก็คือให้เพื่อนกันในทีมว่าใครจะให้ได้ให้ใครอะไรแบบนี้ ก็เป็นคอนเทนต์น่ารักน่ารักเนาะมาให้เราแบบเห็นว่าน้องแบบตั้งใจทำแล้วก็อธิบายว่าแบบอันนี้อะไรทำไมถึงให้คนนี้เพราะอะไร
แล้วเขาก็เห็นถึงความใส่ใจแล้วก็เก็บ detail ของเพื่อนแต่ละคนว่าแต่ละคนเขาเป็นยังไงกันอะไรเงี้ยน่ารักกันเธอ
จริง
เพลิดเพลินมากกับการที่ดูเนาะเพราะว่าเวลาช่วงเทศกาลอะไรเงี้ยช่วงแบบคริสต์มาสหรือว่าสิ้นปีอะไรเงี้ยก็มักจะมี คอนเทนต์แบบเนี้ยปล่อยออกมาก็น่ารัก
น่ารักน่ารัก
ได้เห็นน้องๆแบบในมุมที่นอกจากที่เป็นแบบศิลปินหรือว่า perform อะไรเงี้ยได้เห็นแบบความวาไรตี้คือเธอเอาตรงว่าทุกคนแพรวพราวขึ้นมาก
เริ่มแบบเจน เจนกล้องอะไรแบบเนี้ย
เออทุกคนแพรวพราวขึ้นมาก
เริ่มรู้สึกว่าทุกคนแบบเริ่มหายเขินแบบกล้าเล่นอะไรอย่างเงี้ยกันมากขึ้นเนาะน่ารัก
เนาะ
ใช่ทุกคนก็ยังแวะเวียนกลับมาทำน้องบัสเสมอๆนะคะทุกคนแต่อาจจะไม่ได้ทำแบบทุก vlog ของน้องเนอะเพราะว่า
ใช่
โหน้องมีออกมาเยอะมาก
ปล่อยมา
เร็วมาก
จุกอกมาก
คือต้องบอกว่าเด็กๆอะมีงานเยอะมากแล้วแบบเวลาน้องไปงานไหนน้องก็จะแบบมี
มาก
vlog ออกมาเสมอๆนะทุกคนก็
ใช่
อาจจะแบบได้เก็บเป็นบาง vlog เนอะทุกคน แต่ว่าก็จะยังไม่หายไปไหนแน่นอนนะจ๊ะยังไงก็กลับมาทำน้องบัสอย่างแน่นอน
ใช่ ใช่ครับผมนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆที่
ใช่จ้ะ ใช่
ให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่าในอนาคตข้างหน้าน้องๆมีคอนเทนต์อะไรปล่อยมาเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสเราจะมา
ใช่ ใช่ ทำ
ทำให้ดูคนดูอย่างแน่นอนนะครับ
อย่าง ครับผม
วันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย